แผนที่ของชาวบาบิโลน Imago Mundi เป็นแผ่นจารึกดินเหนียวที่เขียนด้วยภาษาอัคคาเดียน และถือว่าเป็นแผนที่เก่าแก่ที่สุดที่โลกรู้จัก มีอายุก่อนคริสต์ศักราชราว เจ็ดร้อย ปี โดยมีคำอธิบายเป็นข้อความสั้นๆ และมีบางส่วนชำรุดขาดหายไป ซึ่งข้อความที่ปรากฏในแผนที่ บางจุดยังคงเป็นปริศนาอยู่ ได้มีการตีความแสดงความเห็นกันแตกต่างมากมาย แผนที่เขียนด้วยอักษรคูนิฟอร์ม ที่ใช้เขียนในภาษาต่างๆ ของชาวตะวันออกกลางยุคโบราณ ตั้งแต่ยุคสำริดตอนต้น จนถึงปีคริสต์ศักราชตอนต้น อักษรคูนิฟอร์มโดยทั่วไป จะมีการทำเครื่องหมาย ลักษณะรอยประทับรูปลิ่ม เป็นระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนา เป็นภาษาของชาวสุเมเรียน ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ ของอาณาจักรเมโสโปเตเมีย หรือประเทศอิรักในปัจจุบัน แผ่นจารึกแผนที่ของชาวบาบิโลน มีศูนย์กลางอยู่ที่แม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งไหลจากทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ โดยมีเมืองของชาวบาบิโลน ตั้งอยู่เหนือแม่น้ำยูเฟรติส มีข้อความเขียนบอกไว้ว่าคือหนองน้ำที่ไหลออกจากเมืองซูซา นครหลวงของอาณาจักรอีลาม มีเมืองอูราตูตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองฮับบานครหลวงของอาณาจักรของชาวแคสไซต์อยู่ไกลออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาณาจักรเมโสโปเตเมียทั้งหมดถูกล้อมเป็นวงกลมด้วยมหาสมุทรที่มีชื่อว่าแม่น้ำอันขมขื่น มีรูปสามเหลี่ยม เจ็ดถึงแปด แห่ง เป็นสัญลักษณ์ของภูมิประเทศต่างๆ ซึ่งตั้งอยู่รอบนอกมหาสมุทร มีการสันนิษฐานว่ารูปสามเหลี่ยมเหล่านี้อาจเป็นภูเขา แผ่นจารึกแผนที่บาบิโลน ถูกค้นพบโดยฮามุดรัสซัมในเมืองซิปปา ซึ่งอยู่ห่างจากนครแบกแดดของประเทศอิรัก ไปทางทิศเหนือประมาณ หกสิบ กิโลเมตร บนฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งพิพิธภัณฑ์อังกฤษได้มาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ข้อความบนแผนที่ได้รับการแปลครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ซึ่งแผ่นจารึกนี้เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากเมืองซิปปา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีการค้นพบหลักฐานใหม่ที่เชื่อมโยงกับแผ่นจารึกนี้ด้วย แผนที่มีสามส่วนดังนี้คือ ส่วนที่หนึ่งคือรูปต่างๆบอกสภาพภูมิประเทศ ส่วนที่สองคือข้อความเหนือแผ่นจารึก และส่วนที่สามคือข้อความที่อยู่ด้านหลัง แผนที่มีลักษณะเป็นวงกลม ซ้อนกันสองวง มีข้อความอักษรคูนิฟอร์มกำกับไว้ ทั้งภายในแผนที่และภูมิประเทศภายนอกวงกลม ซึ่งวงกลมนี้เป็นตัวแทนของน้ำ มีชื่อว่าอิตมาราธรรม แม่น้ำอันขมขื่น หรือทะเลเกลือ มีเมืองบาบิโลนตั้งอยู่กลางแผนที่ โดยมีเส้นตั้งสองเส้น เป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำยูเฟรติสไหลผ่านลงมาทางใต้ของแผนที่ บรรจบกับสี่เหลี่ยมด้านล่างที่เป็นสัญลักษณ์ของบึงขนาดใหญ่ และมีเส้นโค้งทางเหนือบนแผนที่ เป็นสัญลักษณ์เทือกเขาซากอส ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนวงกลมเล็กๆเจ็ดวง ภายในแผนที่ เป็นสัญลักษณ์แทนเมืองเจ็ดแห่ง รูปสามเหลี่ยมเจ็ดหรือแปดส่วนนั้น เป็นสัญลักษณ์แทนภูมิประเทศ ที่อยู่นอกมหาสมุทรออกไป บาบิโลนเป็นเมืองโบราณ ทางทิศใต้ของเมโสโปเตเมีย ในประเทศอิรักยุคปัจจุบัน เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และการเมืองหลักของภูมิภาคนี้ในสมัยโบราณ ใช้ภาษาอัคคาเดียนเป็นภาษากลาง โดยผู้ปกครองสมัยนั้น ได้สถาปนาจักรวรรดิที่สำคัญสองอาณาจักร ในสมัยโบราณขึ้นที่นี่ได้แก่ จักรวรรดิบาบิโลนเก่า สร้างในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าถึงสิบหก ก่อนคริสต์ศักราช และจักรวรรดิบาบิโลนใหม่ สร้างในช่วงศตวรรษที่ เจ็ดถึงหก ก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งในเวลาต่อมาเมืองนี้ได้ถูกใช้เป็นเมืองหลวง ของจักรวรรดิอื่นๆด้วย เช่นจักรวรรดิอาเคเมนิด จนกระทั่งเสื่อมถอยลง ต่อมานักประวัติศาสตร์ได้กำหนดหมายเลขบนแผนที่บาบิโลนไว้ดังนี้ หมายเลขหนึ่งคือภูเขาซากอส หมายเลขสองคือเมืองที่ยังไม่รู้จักชื่อ บางท่านเชื่อว่าคือเมืองอูราตู หมายเลขสามคือเมืองอูราตู บางท่านเชื่อว่าคือเมืองอาร์เมเนีย หมายเลขสี่คือเมืองอัสซีเรีย หมายเลขห้าคือเมืองเดรี หมายเลขหกไม่ทราบชื่อยังเป็นปริศนาอยู่ หมายเลขเจ็ดคือบึงน้ำขนาดใหญ่ ในภาษาอัคคาเดียนเรียกว่าอปารู หมายเลขแปดคือเมืองซูซา เป็นศูนย์กลางอาณาจักรอีลาม หมายเลขเก้าคือคลองน้ำไหลออก ภาษาอัคคาเดียนเรียกว่าบิดคู หมายเลขสิบคือภูมิภาคดินแดนบิดยาคิน หมายเลขสิบเอ็ดคือเมืองอูรุ หมายเลขสิบสองคือภูมิภาคฮับบาน และเมืองแคสไซ หมายเลขสิบสามคือเมืองบาบิโลน ถูกแบ่งด้วยแม่น้ำยูเฟรติสที่ไหลผ่าน หมายเลขสิบสี่ถึงสิบเจ็ดคือมหาสมุทรมาราทุม หมายเลขสิบแปดคือภูมิภาค ที่เรียกว่ากำแพงใหญ่ มีหกดินแดนอยู่ในภูมิภาคนั้น เป็นดินแดนที่มองไม่เห็นแสงแดด หมายเลขสิบเก้าถึงยี่สิบสองรูปสามเหลี่ยม คือภูมิภาคที่อยู่ไกลออกไป หมายเลขยี่สิบคือภูมิภาคหรือทวีป ที่ข้อความสูญหายไป หมายเลข ยี่สิบเอ็ด คือภูมิภาคหรือทวีป ที่ข้อความสูญหายไปเช่นกัน หมายเลข ยี่สิบสอง คือภูมิภาคหรือทวีป ที่มี แปด ดินแดนตั้งอยู่ หมายเลข ยี่สิบสาม ไม่มีคำอธิบาย หรืออาจเป็นเมืองในอัสซีเรีย หมายเลข ยี่สิบสี่ และหมายเลข ยี่สิบห้า ไม่มีคำอธิบาย หรืออาจเป็นเมืองต่างๆในฮับบาน แต่คาร์โลซักคานีนี นักภูมิศาสตร์ ได้แสดงความคิดเห็นแย้งว่า แผนที่ของชาวบาบิโลน ได้รับอิทธิพลมาจากแผนที่ทีและโอ ของชาวยุโรปยุคกลางเท่านั้น หรือที่เรียกว่าแผนที่อิซิโดรัน เป็นแผนที่โลกยุคแรก ที่แสดงถึงโลกทางกายภาพ โดยแบ่งออกเป็นสามทวีป ส่วนข้อความตัวอักษรคูนิฟอร์ม ที่อยู่ด้านหน้าส่วนบนของแผนที่จำนวน สิบเอ็ด บรรทัดนั้น เป็นการอธิบายถึงการสร้างโลก โดยเทพเจ้ามาดุก เทพผู้พิทักษ์คุ้มครองชาวบาบิโลน ผู้ซึ่งแบ่งแยกมหาสมุทรดึกดำบรรพ์ออกจากกันแล้วสร้างแผ่นดิน และท้องทะเลขึ้นมาใหม่ แผนที่บันทึกว่า ซากสัตว์เทวะที่เทพมาดุกตั้งไว้ในทะเล มีงูทะเลตัวใหญ่อยู่ข้างใน ถัดไปบนบกมีสัตว์ในตำนานสองตัว คือนกอันซู และอมนุสกอปี รวมทั้งสัตว์บกอีกหลายชนิด ที่เทพมาดุกสร้างไว้ ได้แก่แพะภูเขา หมาป่า ลิงตัวผู้ลิงตัวเมีย นกกระจอกเทศ ข้อความสองบรรทัดสุดท้าย กล่าวถึงวีรบุรุษในตำนานสามคน คืออัตนาปิซิม วีรบุรุษแห่งน้ำท่วม สากอนผู้ปกครองแห่งอัคคัด และนูดากันกษัตริย์แห่งบูซาดัก ส่วนด้านหลังของแผนที่มีข้อความจำนวน ยี่สิบเก้า บรรทัด โดยข้อความที่แปล เป็นการอธิบายถึงนากู หรือภูมิภาคดินแดนต่างๆ แปด ภูมิภาค โดยไล่ตั้งแต่ภูมิภาคแรก ไปจนถึงภูมิภาคสุดท้าย ซึ่งมีระยะทางห่างไกล เจ็ด ดินแดน ก่อนจะไปถึงอีกภูมิภาคหนึ่ง โดยกล่าวว่า วัวมีเขาวิ่งเร็วไปถึงแหลมทอรัส ภูมิภาคที่สามเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง แม้แต่นกก็บินข้ามไปไม่ได้ ภูมิภาคที่สี่เป็นมิติปริศนา ยากที่จะอธิบาย ภูมิภาคที่แปดคือประตูสู่สวรรค์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก เป็นดินแดนแห่งรุ่งอรุณยามเช้า สองบรรทัดสุดท้าย บันทึกชื่ออาลักษ์ผู้เขียนแผ่นจารึก อิสุรูแห่งอาเบลอิน ในปัจจุบันแผนที่บาบิโลน จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ในประเทศอังกฤษ